ไถกบล่อง เรียบร้อย อันนี้ผ่านประมาณสิบห้าสิบหกนิ้ว ล่องกว้างอยู่ได้ล่อง ร้อยสี่สิบบวกลบสิบเซน บางร่องก็ร้อยห้าสิบบางร่องก็เหลืออยู่ร้อยสามสิบประมาณนี้ แต่ยืนพื้นร้อยสี่สิบแต่ก็มีบวกลบสิบเซน เรียนง่ายสะดวก จวดอย่างเดียวนะ เจอกันกับตัว คูโบต้า อี ที ร้อย ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยสิบหรือเปล่า ประมาณนี้ เบิ่งยืนเนี่ย อี ที ร้อยสิบ นี่ ใส่ผาน สอง เนี่ยใส่ผานนั่นนี่ ใส่ผานสองบางคนก็เอาผานสี่ แต่ก็งบประหยัดกันประมาณนี้แหละ ใบผานที่ใส่กบก็ ขนาด เอ่อสิบห้าถึงสิบหกนิ้วนี่แหละประมาณนี้ แต่ว่าผมว่า ถ้าอยากให้มันอันนี้ มันก็ต้อง หนึ่งเลยนะถ้าใส่ผานสิบห้าสิบหกนิ้วเนี่ยถ้าอยากให้มันสาดกบแบบถึงต้นมันเลยก็ เฮาก็ต้องแล่นเร็ว เพราะว่าผมลองแล่นบางแล้วถ้าแล่นเร็วเนี่ยแบบโอ้โหสาดกบปึ๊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 บฮอดต้นมันเลยล่ะถ้าแล่นคอยมันก็อันนี้เนาะ มันก็สาดไป บ่ฮอดเพราะว่าร่องเฮามันร่องใหญ่ ร้อยสี่สิบ ฮอดร้อยห้าสิบพุ่นเนาะ แต่ถ้าอยากให้มันอันนี้นะ ผมคิดเบิ่งแล้วนะใส่ผานสิบแปด กำลังดีนะครับถ้าสิบแปดเนี่ย ฮอดเอ่อ ตี ตีดินฮอด กบลำมันพอดีเลยนะ ถ้าเฮาแลนคอยนะครับเฮาแลนคอยใส่ต้องใส่ผานใหญ่ มันจังอันนี้เนาะ ก็คอยปรับกันไปครับ เพิ่งจะเฮ็ดเทื่อแรกนี่ <laughs> นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็ ยากเวียกหลายอย่าง เออเดี๋ยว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 ผมเสียให้เบิ่ง ตัวที่ผมแล่นเร็วนะ ลองได้วะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง ตัวที่ผมแล่นเร็วนี่ ถ้าลองอัน ลองใดที่มันอันนี้เนาะ เฮ้ยว่าสิเว้าอีหยังลืมแล้วว่างั้น ใส่วะ ลองนี้หรือเปล่า โอ้จำบ่ได้วะ เอาก็สร้างมันเถอะ อันนี้ไถกบบ่ฮอดเด้อเพราะว่าอีหยัง เพราะว่า ตอนเฮายกร่องเนี่ยเฮาปรับผาน ร้อยสี่สิบเลยแล่นรอบเดียวนี่คือได้ร่องร้อยสี่สิบเลย บัดที่นี่อยู่กลางร่องมันก็มีคู่ ก็เลย สาดดินขึ้นนะครับเอารถไถอันแต๊กๆเนี่ย มาไถแล้วรอบนึง อ่าเป็นการไถสาดดินขึ้นเพื่อที่จะ เอาร่องที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ย สาดขึ้นไป นะ บ่ได้ไถกบลงมานะครับที่แรกเลยนะ บัดที่นี่เขาก็มาเสียหญ้าเสียยุงหว่านปุ๋ยแล้วก็ มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วครับบัดนี้ เฮาก็ไถสาดขึ้นซ้ำเลย ผานมันอาจสิบ่ฮอดนะครับเพราะว่า ดินมันลึกลงนะครับเฮาปรับผานอันนั้นแล้วแต่ว่าร่องใดที่มันอันนั้น ร่องใด ที่มันแบบ ที่เขาสาดกบลงมาน่ะแบบมันสิตีดินขึ้นอย่างงามเลยล่ะอืมเพราะว่าผมลองแล้วผมผมลองแล่นตามผานเก่าผมเนาะเอ้ยบ่แม่นผานเก่า ตอนนั้นผม รอบสองน่ะผมเอาผาน กบดินตีดินลงร่องเนี่ยมาลอง นะครับ บัดที่นี้ พอมาไถตัวนี้ พอมาไถตัวนี้ร่องที่เฮาตีดินกบลงน่ะแบบมันสิสาดขึ้นอย่างดีเลยล่ะ ไปผมกลับก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็รถไถคว่ำเลย <laughs> รถไถขวมมันอยากนอนนะ แล่นร่องมันแคบนะครับร่องมันแคบแล้วบัดที่นี้เฮาก็ แล่นด้วยความเร็วเอ้ยบ่แม่นความเร็ว อ่าทางแคบ ล้อมันแคบ แล้ว ดินน่ะมันเฉียงครับ ดินมันเฉียงเฮาก็ไว้ ตีลังกาทวนโลดแล้ว